ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวไกล และโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้เพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะทำให้เราเติบโตเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต สิ่งสำคัญที่ควบคู่กันไปคือ คุณธรรม ซึ่งเปรียบเสมือนเข็มทิศที่คอยนำทางจิตใจให้เรา จักแยกแยะ ผิดชอบชั่วดี มีเมตตาซื่อสัตย์อดทน และรู้จักเสียสละ โรงเรียนบ้านสว่างยางท่าแจ้ง ไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ด้านวิชาการ แต่ยังมุ่งมั่นปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐานในจิตใจของนักเรียน ผ่านการจัดกิจกรรม การอบรม การเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียน คิดเป็นทำเป็นและเป็นคนดีอย่างแท้จริง โดยมีแนวคิดที่เชื่อว่าการปลูกฝังคุณธรรมในโรงเรียน คือการวางรากฐานให้กับชีวิตของเยาวชนไทยอย่างมั่นคง แข็งแกร่ง หากนักเรียนเป็นคนเก่งแต่ขาดคุณธรรมในใจจะอยู่ในสังคมได้อย่างยากลำบาก มีการประยุกต์ใช้คุณธรรมเป็นแก่นแท้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตของทุกคนในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครู บุคลากร และนักเรียน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการสร้างพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ และเปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมหลักที่โรงเรียนคุณธรรมให้ความสำคัญ โรงเรียนบ้านสว่างยางท่าแจ้ง ปลูกฝังคุณธรรมในทุกกิจกรรมในโรงเรียน เน้นย้ำคุณธรรมหลักที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการใช้ชีวิตและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมจากกิจกรรมเล็กๆ ในโรงเรียนดังนี้ 1. ความพอเพียงสอนให้นักเรียนรู้จักประมาณตน การมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อให้นักเรียนสามารถอยู่ได้โดยการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ความซื่อสัตย์สุจริต การพูดความจริง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่คดโกง 3. ความรับผิดชอบ ครูสอนให้นักเรียนมีความตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด 4. การมีวินัย การปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อตกลง และรู้จักควบคุมตนเอง 5. ความอดทน สอนให้นักเรียนมีความอดทน สามารถเผชิญกับความยากลำบาก และไม่ย่อท้อ 6. ความเมตตากรุณา การรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และพร้อมช่วยเหลือ 7. ความสามัคคี การร่วมมือร่วมใจกันทำงานเพื่อเป้าหมายเดียวกัน กิจกรรมและการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมจะบูรณาการคุณธรรมเหล่านี้เข้ากับทุกมิติของการจัดการศึกษา เช่น การจัดหลักสูตรและการเรียนการสอนบูรณาการคุณธรรมเข้ากับวิชาต่างๆ และจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม เช่น โครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา การบริหารจัดการผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดี มีความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การพัฒนาบุคลากร ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนและการดูแลนักเรียน การสร้างสภาพแวดล้อม สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม เช่น สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการคิด วางแผน และดำเนินกิจกรรมคุณธรรม เพราะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เมื่อโรงเรียนเป็นศูนย์กลางของคุณธรรม สังคมก็จะก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สารคาม3โอเค ได้เรียน เรียนดี มีความสุขเย้